มะพะทะ
โอเค
นะมะอะอุ อุอากาสะ นะมะพะทะ นะมะอะอุ อุอากาสะ นะมะพะทะ
อาชิตา
นะมะอะอุ อุอากาสะ นะมะพะทะ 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 นะมะอะอุ อุอากาสะ
ไป
นะมะพะทะ นะมะอะอุ อุอากาสะ นะมะพะทะ นะมะอะอุ
หินหิน
อุอากาสะ นะมะพะทะ นะมะอะอุ อุ อุอากาสะ นะมะพะทะ นะมะอะอุ อุอา